วันนี้ เรามาอยู่กันที่วัดถ้ำน้ำ โพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับ ที่นี่เหมาะสำหรับสายมูนะฮะ ก็จะมีที่ให้สักการะหลายๆที่นะครับ สำหรับแผนที่เราก็ได้ ปัก ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะฮะ อันนี้จะเป็นทางเข้านะฮะ ที่นี่จะเปิดให้บริการทุกวันนะฮะ แต่เวลาจะไม่เท่ากันนะ วันจันทร์ถึงศุกร์จะเปิด 9 โมงถึง 4 โมงเย็นนะฮะ เสาร์อาทิตย์ 8 โมงถึง 5 โมงเย็น ในส่วนนี้ ก็จะมีธูปแล้วก็ดอกไม้ขายนะฮะ เพื่อที่จะนำไป ไหว้ ด้านในนะฮะ อันนี้จะเป็นปากทางเข้านะฮะ เริ่มต้นก็จะ ให้ลอดเข้า ขึ้นมาทางบันไดนี้ก่อนนะฮะ เมื่อมาถึงก็จะเป็นลานกว้างก่อนนะ ก็จะเจอกับปู่ฤาษี ในตรงนี้จะเป็นปากทางเข้านะฮะ ทางเข้ากับทางออกก็จะอยู่ใกล้กันนะ ทางเข้าจะอยู่ซ้ายมือ ส่วนทางออกก็จะอยู่ขวามือนะ ขึ้นมาบรรจบกันที่เดียวกัน เดี๋ยวจะพาลงไป ดูข้างล่างนะฮะ อันนี้คือทางออกนะฮะ เนี่ย อันนี้เป็นทางออก เดี๋ยวลงกันไปข้างล่างนะ อันนี้ทางเดินจะแคบแล้วก็ มี มุมต่ำหน่อยนะ ต้องก้มนิดหนึ่งนะ เดินก็ ระวังหัวกันด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสะพานแคบเล็กๆนะฮะ เนี่ยเข้ามาก็จะเป็นจุดแรก ขวามือก็จะเป็นทางขึ้นทางออกนะฮะ ซึ่งในส่วนตรงนี้เดี๋ยว ค่อยมาถ่ายให้ดู ตอนหลังนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวใกล้ทางออก เราอาจจะเดี๋ยวพาเข้าไปดูด้านในก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปข้างในก่อนนะ จุดนี้ก็จะมีน้ำ ข้างๆเนี่ยก็จะเป็นสะพาน เดินผ่านไป เดี๋ยวเราเริ่มจากจุดแรกก่อนนะ ทางขวามือ ก็จะเป็นเจ้าแม่กวนอิม หินงอกธรรมชาตินะ ซึ่งถ้าใครยังไม่เข้าตอนนี้ก็ เข้าขากลับก็ได้นะ แต่เดี๋ยวเราจะเข้าไปก่อนรอบแรก อันนี้ ภายในนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในนะ เมื่อออกจาก ห้องแรกเราก็จะเดินต่อตามสะพานนะ ก็จะมาถึงจุดที่สอง จะเป็นจุดของ พญาศรีเสวกนคราชนะฮะ ตรงนี้ ถ้าจะไหว้ก่อนก็ได้นะ หรือเดี๋ยวจะ ออกมาตอนขากลับก็ได้นะ เพราะมุมนี้ก็จะเป็นมุมบรรจบ เข้ากับออกพอดีนะฮะ เดี๋ยวเราจะใช้ วิธีการวนซ้ายขึ้นไปก่อนนะ เข้าไปทางซ้ายก่อน อันนี้จะเป็นเดี๋ยวไว้ทางออกแล้วกันนะ ถ้ามาทางโซนนี้ก็จะไปตรงโซน ของ หลวงปู่ดำนะฮะ ระยะทาง จากจุดนี้เดินขึ้นไปถึงหลวงปู่ดำก็ประมาณ 200-300 เมตรได้นะฮะ บรรยากาศก็จะเป็นหินงอกหินย้อยนะ สำหรับใครที่ ขี้ร้อนหน่อยก็ติดพัดลม ไว้สักตัวก็ยังดีนะฮะ เพราะภายในถ้ำก็บรรยากาศก็จะอับๆชื้นๆหน่อยนะ อีกอย่างส่วนนี้ พื้นทางเดินจะไม่ค่อยเรียบนะฮะ พื้น จะเป็นตะปุ่มตะป่ำเดินค่อนข้างลำบากนิดนึงนะ ยังไงก็ ใช้ความระมัดระวังในการเดินกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะถึงหลวงปู่ดำก็จะมี จุดให้ สักการะอยู่ 2-3 จุดนะฮะ เนี่ยอย่างที่บอกทางเดินก็จะ ไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะฮะ อันตรงบันไดนั่นคือทางขึ้นไปหลวงปู่ดำนะ แต่ว่า ข้างๆกันก็จะมี ถ้ำพญานาคนันทนาโคนะ เดี๋ยว เราจะ พาเขาไปดูในถ้ำพญานาคอันนี้ก่อนนะฮะ สำหรับสถานที่ต่างๆนะเราก็จะเป็นแนวทาง ให้ ในการประกอบการตัดสินใจของแต่ละคนนะฮะ ว่ามาแล้วจะได้อะไรไหม หรืออยากจะทำอะไรตรงไหนก็ จะได้ประกอบการตัดสินใจนะฮะ อันนี้เราก็จะขึ้น ไปที่หลวงปู่ดำนะฮะ เมื่อมาถึงจุดนี้ให้ถอดรองเท้านะฮะ ไม่ใส่รองเท้าขึ้นไปข้างบนนะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆทุกคนที่ไปเที่ยวในแต่ละสถานที่ ขอให้ปฏิบัติตามกฎหรือระเบียบของสถานที่นั้นๆด้วยนะ ตรงนี้คาดว่าน่าจะเป็นกลางถ้ำนะ จะเป็นสูงขึ้นไป เดี๋ยวเสร็จจากหลวงปู่ดำเราก็จะเดินลงมา แล้วก็มาเจอ กับตรงป้ายที่เขียนให้ไปหลวงหาปู่ดำเมื่อกี้นะ เดี๋ยวนี้เราก็จะวนไปทางซ้าย ตรงนี้ก็จะเป็นตามวันเกิดนะ แล้วก็ ถัดมาก็จะมาเจอกับ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะฮะ เดี๋ยวก็จะพาไปดู ว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เป็นยังไงนะ สำหรับใคร ที่ ผ่านมาแถวราชบุรีหรือ โพธารามนะ ถ้ามีเวลาอยาก มาเดินเล่นเที่ยวทำ กราบไหว้สักการะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆก็ แวะได้นะ ไม่ไกลใช้เวลาไม่นาน เมื่อออกจาก น้ำศักดิ์สิทธิ์เราก็จะเลี้ยวมาทางซ้ายนะ ใน ส่วนนี้จะเป็นทางตันนะฮะ เดินเข้าไปประมาณ300 เมตรได้มั้งฮะ ก็ต้องเดินย้อนกลับออกมานะฮะ ข้างในก็จะมี หินงอกหินย้อยแล้วก็มีพระพุทธรูป วางอยู่ฮะ ที่สำคัญคือ ตรงนี้จะเป็นมุมต่ำนะ ต้องเดินก้มนะ เดินตรงๆไม่ได้เลยนะ ตลอดเส้นทาง ต้องก้มตลอดนะ เดินเข้ามาเรื่อยๆก็จะเจอกับหิน งอกหินย้อยสีขาวสวยงามอะ ตรงจุดนี้ก็ ไม่ได้มีอะไรมากนะฮะ เสร็จจากจุดนี้เราก็ต้องเดินย้อนกลับ ขึ้นมานะ มาตรงจุดบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เมื่อกี้ แล้วก็เราก็จะใช้วิธีการ วนซ้าย ออกไปตรง พญาศรีเสวตนคราชเหมือนเดิมนะฮะ อันนี้ก็จะ เลี้ยวซ้ายกลับมานะฮะ ก็จะมาเจอจุด พญาศรีเสวตนคราช เหมือนเดิมนะ ทีนี้ก็จะเลี้ยวซ้าย เพื่อที่จะไปตรงทางออกนะฮะ หลักๆตรงนี้ก็จะเป็นโถงกลางนะ ยังไงก็ฝาก เป็นกำลังใจ กดติดตาม กดไลค์กดเม้นต์แล้วก็ กดแชร์ให้หน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตรงทางออกที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะ ว่า ถ้าใครที่ลงมาแล้วยังไม่กราบไหว้ตรงนี้ก็สามารถ เดินไปก่อนแล้วกลับมา ตอนทางขึ้นก็ได้นะ อันนี้ก็จะเป็นบันไดทางขึ้น เพื่อที่จะออกจากถ้ำ เดินขึ้นมาก็จะมา บรรจบเจอกันกับทางลงที่เราลงไปเมื่อกี้เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศข้างบน หลังจากที่ออกมาจากถ้ำแล้วนะฮะ สำหรับใครที่แวะมาผ่านมาทางนี้มีเวลาเหลือก็ เข้ามาเที่ยวกันได้นะครับ วัดถ้ำน้ำ โพธาราม ราชบุรี ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันในคลิปถัดๆไป ขอบคุณครับ